วันเนี้ยหนึ่งแสนบาทเราจะใช้ให้หมดเลยในตลาดวินเทจเฮียสวยสัตว์ไอ้เฮียปี72็ดสองอ่ะท็อปหหลังไอค้อสวยอ่ะไอ้เฮียแกเอาหวงนี้มารวมกันก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วโหดสัตว์พัน r กสิบห้าตรงป่าเริ่มงานแรกก็เฮียเลยไอสัตว์ตังหายเลย ส่งมันได้ส่งมันได้เบสได้อันนี้น่าจะเป็นปี2องพันห้าอะไรกันอะไรกันวันนี้งินขเราเยอะเงินไปหลายกวันนี้แสนบาทอะแสนบาทนะเจอเจอเมื่อไหร่เอาหมดอันนี้คือซื้อเพื่อะไรเนี่ยจะไม่ปล่อยจะไม่ปล่อยติดตามในไอจีเราไว้ก่อนแล้วกัน Okay Can you tell you have an IG right Yeah Okay We're garments by N S We're out here in L A เดี๋ยวขอโชว์เสื้อที่ได้จากร้านนี้กันเดี๋ยเสียงกูไม่ค่อยดีวันนี้ป่าโชว์ดีกว่าเย่วนนี้วันนี้จะเป็นวงวงหมดเลยครับ วง902,000สลิปน็อต2.5สลิปน็อตสลิปน็อตหน้าหลังหน้าหลังมีรูด้วยอ่านี่อะไรบอนโจบอนโจบอนโจวีบอนโจวีป้ายปอกข้ามปักข้มหน้าหลังหน้าหลังนี่อันนี้90 90 วหน้าคนาจจะยังไม่คุ้นใช่ไหมพอเปิดหลังมา Get หกรอเหรียตัวนี้วิดีโอโ้ยอย่า Tag me ด้วยอชัวร์วชว Instagram Dealer's Choice Vintage Okay What about that s, <c oughs> <S h yeah. i It's a Grateful Yeah, so this is like one of the you know most famous Grateful Dead prints with the ice cream <laughs> kit. And then on the front it's got the, yeah, the, um, yeah, oh, 1972 the with Sam the little Sam. mouse. That's the Stanley Mouse. He's yeah, yeah. the artist that did a lot of the early Grateful Dead stuff. So yeah, it's a, it's a special one. i never seen that before, I mean, Yeah, you know. so you see the new ones, like the liquid blues. Yeah, the, yeah the with the liquid print, blue. The, exactly, blue. but that's like the original, the original one. one. Yeah. Oh, I met, amazing. I met the one that designed the Grateful Dead. ใช่ๆแต่ not this design แต yeah, ่ the universal คือสวยสัตว์เนี้ยร้านเนี้ยคือผมไม่เอาเสื้อเจฟูเดตัวเฮียบปี72อะท็อปเราจะเอามเราจะลองมันราคามันแรงอะดิแต่คือคอลเลกทีฟอะซื้อไปคือคนนี้เล่นเจฟฟูเดย์คือกีต์อะตัวเนี้ยกีต์สัตว์ก่อนลายเนี้ยจริงๆก่อนที่จะแบบทำกับลิควิดปูก่อนจะมีหัวกระโหลกก่อนจะมีแบบวุ่นวายอะไรอะคือเป็นศิลปินคนนี้แหละ เชี่ยแต่แบบโคตรลแล้วสภาพสภาพโอเคนะไม่ได้แย่เลยนะใสก็แบบใส่กรอบสวยอ่ะคือราคาที่เขาตั้งอ่ะเหมาะสมเว้ยเหมาะสมที่แย่เลยคือไม่ควรจะขายถูกว่านี้ล่ะเออเอางี้ไหมกูว่าเดินเดนไปก่อนตอนนี้เรามีแสนนึงอ่ะกูโดนตัวนั้นไปก็จุกอยู่เหมือนกันอ่ะเราเดินแล้วเราคิดแล้วถ้าเรากลับมาเอาก็เดี๋ยว่อยว่ากันเออได้ได้ เจอผ้าบางฮารเล่มา3ตัวแปดศูนย์ว่ะฟิลึกหมดเลยแปดศูนย์หมดเลยเจ็ดศูนย์ด้วยไอ้ที่เด็ดคืออะไรปะพ่อค้าบอกว่าเนี่ยถ้าอยู่เอาฮาเล่ฉันต่อราคาฉันได้คุยกันได้นะพูดสองรอบเลยะเว้วมฮาเล่ยัมีด้วย I'm looking like for 3D emblems. 3D emblems. How do you know? I mean, how do you know? Are you guys Thai? People. Yeah. Yeah that's, <laughs> yeah. that's. because I know the Thai guys. They like uh, the 3D emblems. And also the 50% cotton and 50% polyester. You prefer that? Yes. Really? Because in America we like 100% cotton. Uh, because in Thailand. In Thailand, it's a very hot country. Oh uh, so, so it's nice, like like the thin. Yeah, the yeah, thin. Yeah, that's thins. how we. I have. I have a few more at home. Okay. Oh, but like, honestly. I'm not gonna lie, then the really special ones, if I post them like on Instagram, people offer me 100, 150, 200. If I put it on eBay, I get like 600. True. So a lot of times people are trying to get over <laughs> on me. They don't wanna make me an honest offer. And I'll post it and I'll get 100 DMs. <laughs> but nobody wants to pay the price that I want. I'll go to like different states, New Mexico, Arizona, whatever. And then I'll meet people who own Harleys. Oh, and I buy okay. all the shirts from the owner. Where do you get the most like in the yeah, state here? Where do you, you get know? the most? Oh, I can't say it. <laughs> oh Ryan. Ryan? Ryan. O'Ryan. Orion. Oh, oh, Tom. Tom. It. It? Yeah. And your name? Oh Tom. Tom? Chop. Chop. Nice it meet him? Thank you. you. Okay. Halley. Okay. ฮาเล่ห้าสิบห้าสิบเชาเปื่อยนะครับคลิปนี้ลงไปอาจจะโซเอาไปแล้วขอโทษด้วยเพราะว่าต้องไปติดตามในไอจีเรานะ Yes ตัวนี้หลังไมโอ้โหหลังใอ้ก็สวยอะคลาสสิกแบบจัดตัวนี้แปดสูทเนี่ยเจอซี่แล้ว่จะเจ็ดสูทแปดเจ็ดนะครัเออเจ็ดปลปได้ทีนี้น่าไม่เป็นยังไงครัสวยสุดเออเรไม่เราไม่เคยเห็นเลยนะเนี้ยใช่คือยังไงอ่ะมอไซค์ ขับเขาไปทาทะลุโลกอ่ะทะลุเออทะลุโลกติดตัวนึงอันนี้สวยติดตัวนึงอ๋ออันนี้เสื้อถั่วเสื้อถั่วเสื้อถั่วแต่ว่ามีหลายวงอ่ะมาเชลิก้าลิลกินพาร์คคือวงดังหมดอ่ะเออมัดเวนนี้ถอดใส่มาเอ่อเทียนโลิมิสิดเทียนโลิมิสกิดไอ้แย่แค่เอาห้าวงนี้มารวมกันก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วเทียนโถนใช่โถนละปีสองพันสามยี่สิบปีพอดีเยี่ยมดีอันนี้ถือว่าสวยเลยนะสวยสวยเลยสำหรับคนที่ชอบเเสสื้อีไป ไอจีบอลลิงเชิญนะมาติดต่อมาแต่ว่าขออาจจะไม่มีแล้วอาจจะไม่มีไม่แอดไว้ก่อนไงที่ใครยังไม่ได้ไม่ได้ฟอลโล่อะมึงรู้ไหมทำไมพวกเราไม่ค่อยมีเงินเพราะว่าพวกมึงชอบบอกว่าของหมดไอ้ไอหี้ยก็ถ้ามึงยังไม่ฟอลโล่อะแล้วมึงมาฟอลโล่ทีหลังตอนคลิปออกอะมันก็หมดอยู่แล้วปะโอ้ขายของเร็วนะนี่ร้านคนนี้ไงที่วันนั้นมึงอยากได้สีขาวอะ ใช่เจ้คนนี้ใงดูนี้ไงไปดูดิอเอเ่ปะังไอููด็กวัยเอฟเอเู่โอ้ยโอ้ยโ e w ยออ้ยโอ o t t อ e ยโอ้ยโอ้ยโ e ้ยโอ้ยโอ้้ยโอ l ยโอ้ e ้อ้ยอ้อ้ยโอ้อ้ย้ยอยอ้ยโอ้ยโอ้ย้อ้ยอยอ้อ้อ้ยโอ้ยโยอ้อยถูกมากเลยนะอันนี้เงินส่วนตัวนะเออเงินกูเองอันนี้ แต่มันไม่ใช่แบบรุ่นเก่าขนาดนะแต่มันก็เก่าแล้วแหลนนะเกาสน่ะ <Yeah. S 1> Do you know what it's all about the Sweetheart chapter the White jacket So basically like All of the blue ones are like the guys that were in it, and the white was like the girlfriend, oh. like one of the guys. But not the guys. So yeah. she was like the sweetheart. Yes. Sweetheart. Oh, oh. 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 What is this? girlfriend. So a girlfriend. Oh. yeah, it's a girlfriend jacket. Right. This yeah. one I think is a is um, eighty 90. Yeah, 80s, Yeah, eighties probably. But I've seen them as old as fifties. But the fifties yeah. ones are satin. For yeah. what? Yeah. Yeah. They would have been like a satin, oh, like satin. um, yeah. yeah, like this, but, not, but white. It's not like corduroy. Like, Yeah <Right? S 1> no no it's not corduroy no I think it switched to corduroy in the 60s um, I have a 60s one it's just a little bit different of a cut do you have it here no it's a personal it's <No. S 1> a personal at home, home. you're not gonna sell for that one bye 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 ไม่ไหวแลัวนี้ไปกับการซื้อคือประมาณสักช่วงยุคที่มันก่อนน่าจะ60 50น่ะเขาบอกว่ามันเป็นผ้าแบบประมาณนี้แหละซาตินเออซาตินแต่พอยุค60ลงมาก็เข้ามาทำแบบคอร์ดูรอย Oh, Yeah, but it's too, you know, too, too short. Yeah. Some of the other ones are too though because they're meant for a kid, you know. Uh, these guys were young. Oh, it's nice Oh, it's look, it's really good. oh it looks good on you. Yeah. good. Look. Good fit. Good fit. นี้เอเบย์เบสีขาวใครอยากได้ติดต่อมาหมื่นหนึ่งปล่อยเลยสีขาวก็อาจจะให้ฟรีเพราะว่าต้องเป็นแฟนกับคนที่ใส่สีดดังเงินไงใส่กระเป๋ามันไซส์มันเล็กนะแล้วใส่ได้เปล่ะใส่ไม่ได้เอาใส่ไม่ได้อะแม่งเดี๋ยวจะมาใส่กูอีกทันอู้ตัวนี้โคตรแทบแดดเดสท็อปซิสอ่ะอันนี้ตามใครขายเซ็กวิสโตเออนี่ราคาอะไรอ่าบอดซัวเสื้อทัวร์ นี่ปีปีแปดเจ็ดแวนฮาเลนสภาพ,อพอคริปสมัยก่อนพี่ต้มกเขาชอบเล่นแวนฮาเลนผมแกะกีตาร์แวนฮาเลนนะครับไม่ม,มีใครถามไม่มีใครดับอเลรน้องเอาเ,นะเอางินดิครับนี <c oughs> ่เป็นนักล้วงเหรอได้ามาสี่เซฟ perfect thank you appreciate it thank you i just noticed that yeah, yeah, yeah. <laughs> wow yeah, man. we both have good season oh yeah thank you I can you see the back yeah, yeah. wow <laughs> yes. oh. scoopy doo <ป>อะไรทำให้มึงซื้อตัวเดียวเรื่อยในร้านนี้เลยมึงลองถามลูกเพจว่าอยากได้ป่ะลายอย่างเงี้ยโคตรสวยดูความเฟรดดูความเฟรดของมันแต่กูต้องไปไกลๆก่อนจะไ,ได้ดูเต็มๆนะแล้วลความพิเศษคืออะไรหรอวะอันเนี้ยคนขายอาจจะไม่รู้ตรงเนี้ยมันเรืองแสงคนขายอาจจะไม่รู้ไม่รู้ว่ากล้องเ,เห็นเปล่าคือถ้าใส่ตอนกลางคืนอาจจะเรืองแสงออ๋ โคตรเท่ตัวเนี้ยตัวนี้ประมาณปีอะไรี่ห้อหรือเปล่า97พี่บ่าวเก็บไว้น่อยครับพี่บ่าวเจอแล้ววะตังเที่ยตังแขนเนี่หันมาเจอโป๊เลยโอ้ยปี88เอาสิตัวไปไปเก็บไว้ให้หัวใจได้รักษาสวยแม่สวยผาดโคตรสวย ตัดแขนน้ตัวเลยวะปีแปดหกนี่สวยจัดเดือดมากเลยสามร้อยอ่ะได้ตั้มได้อยู่ได้เฮี้ยแหละขับมอไซค์ไงมึงอ่ะกูขับไม่เป็นอุ้ยเฉี้ยวเนี่ยไนกี้อุ้ยเฮียสวยจัดสวยจัดพานสิป่าพห้าสิบ โอ้ยสวยจัดเอาถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเรวขอโทษคนที่ดูรอบนี้ด้วยนะเสียงกูแบบเยี่ยมากเลยอะไม่มีใครเขาว่าอะไรมึงหรอกเขาไม่เขาเขาไม่สนใจ <laughs> ไม่สนใจอยู่แล้วมาดูกูทำเพี้ยอะไรครับเขาบอกว่าทำไมต้องพึ่งคำหยาบกันด้วยครับอ้าวแล้วจะควยอะไรอะ่ะ <laughs> อาอยัางไงต่อ <laughs> ทำไมพี่ต้องใส่หมวกสีเขียวสีเหลืองสีน้ำด้วยครับเราไปใส่บนหัวคิวมึงไปหรล่ะใสเกอไหม ที่จะสวยสวยอันเดอร์เทเกอร์นี่ไม่ไม่มีสกินแน่นอนส่วนหายป้ามไอ้เรงกินพาร์คไอ้สัตว์ไหนไหนไหนดึงออกมาดิแต่แม่งลายแม่งธรรมดาธรรมดาลิงกินพาร์คะไรธรรมดาเกือบทุกตัวเว้ยจริงไม่เน้นไงเขาไม่เน้นขายเสื้อไงไม่เหมือนคอนคอนนี่เน้นเลยคอนเสื้อคอนเน้นจ้ะต้องเอาว่ะ สวยอะไอ้เหี่ยมึงรู้พอรู้ว่าปีอะไรตัวนี้เหรอน่าจะเดี๋ยวน่าจะดูเดียวปีได้อยู่โอเคอ๋อไม่ได้ไม่ได้แปะปีถ้ารีเสิร์ชน่าจะรู้แต่ว่าใต้นีเนี้ย90อยู่แล้วป้ายนี้90อ๋อโอเคตะเก็บเดียวบนล่างผ้าครับโอ้ thank you thank you สรุปได้ตัวเดียวได้ตัวเดียว ให้ถ่ายราคาไอ้ดูกลๆอุ้ย40นะอุ้ยอีงแม่งเฉียดอยู่อ่ะอี้หยุแม่งท่ายราคาราคาราคา4นะราคาราคาห้าอยหกร้อยอ่ะหั้อนเจ็ดสิมึงซื้อเลยไอ้ตุ้ยราคาดีนะเว้ยห้าสิบห้ากอเก็อะแบบฝังกระเป๋าอ่ะไอ้เงี้ย Damn, it was <laughs> 800 uh This is a good price. Didn't before? So this is from 50, right? Yes. How, how can I tell that it's from 1950? So, yeah, it's mainly the tag. Uh, before 1971, tags would typically not have any care instructions. After 1971, it was required by the FTC that any clothing sold here had to have uh, like wash instructions. Yeah. What about uh, the business right now for the winter? People still products? thrifting. I'm definitely looking to um, you know, get more, especially like sweatshirts, Sweat long shirt. sleeve jackets for the winter. Um, yeah, yeah, winter is coming. But winter is coming. Yeah. Um, still gonna be here. Still gonna be selling. No, selling. Yeah, you know I I have no plans of stopping. In fact, the opposite. You know. What's the vintage mean to you? Vintage means to me. Um, it really like what gravitates me towards vintage is really just like the story behind it. Like, I'll give you an example. Like, this shirt. It looks like a random shirt, but like, someone was in the Amherst Teachers Association. Mm -hmm. Someone had, you know, we don't know 100%, but like, it's kind of fun to like imagine, yeah. to speculate, like, what like what was going on, like who who owned these pieces? <laughs> this, so this the pieces. Yeah, exactly. Mm -hmm. Thank you. Lucas, Lucas, Lucas. Nice yeah. to meet you. I'm hey, top. Nice Is this for like YouTube or? What yeah, is this for? is for YouTube. Yeah, yeah we, we have, have Thailand. Thailand. We're running a channel about like vintage stuff. Oh, awesome. Yeah, you can check it out on YouTube. It's called The Boring Chair. You have a shop on uh, on the IG. I do a piece of history. Three underscores mm -hmm. on Instagram. Yeah. Thank you. Thank you. Sorry. Thank you. ไปหาของกันตอนนี้ครับปังคเลยหาหญิงได้แล้วจัดเลยอ่ะตลาดนี้หญิงท่านตลอดเลยนะเว้ยตรงนี้มันเป็นแบบตรงนี้มันเมืองวัยรุ่นหมดได้หมดได้หมดขอดูเสื้อพี่บ๊อบหน่อยนะสวยนะ Dark Tricolor ไอเกตฟัวแต่ลายแม่งลายเดือดเดือดพิงฟอยโอ้โหแม่งเซอร์จ mm ัดเลยดูนี่ดิเต็มกระเป๋าไรเงี้ยใช้ยังไม่ถึงห้าหมื่นเลยมั้งบอมเบลไปอันนี้โดนบอมเบลนะรัะทำไมทำไมวันนี้มันจะเป็นต้องเป็นเลขแสนมั้ะ อะงงๆนะจะเป็นล้านหนึ่งก็ได้นะอยแต่ไม่มีตังอยู่นี่ก็ส่งตังมีตังะนันทำไมอ่ะไปทำธุรกิจอะไรมาถึงไม่กูจะได้แค่ชื่อคอนเทนต์ว่าวันเนี้ยหนึ่งแสนบาทเราจะใช้ให้หมดเลยในตลาดวินเทจแค่อยากได้ไฮไลท์กับชื่อคอนเทนต์แต่แสนอย่เริ่มเมื่อยได้วกระเป๋านี้มึงไปทิ้งไว้ที่ไหนไม่ได้นะ ไอีที่อะหลายซังอยู่นะเพื่อนาปล่อยไม่ได้อตใจไปยุโรปแป๊บนึงนะอันนี้ของเด็กอันนี้อันนี้เสื้อเด็กเสื้อเด็กใช่โค้ชสวยเนาะไอ้ที่สวยจัดกูแม่งวันนี้ถ้าซื้อตัวนี้ก็คือได้ของผู้หญิงได้ของเด็กได้ของเด็กมาหนึ่งตัวคือกูมีครอบครัวเลยอ่ะไอ้ทียแต่กูอยากได้เอาจริงซับไบซับไลน์มา ไม่ค่อยมีเสื้อแบบวินเทจหลุดๆมาเว้ยเพราะมันมีคนเก็บแบบเก็บแบบเก็บเลยอะเก็บแล้วเก็บแน่นด้วยคือท่านหลุดก็หลุดเป็นเสื้อเด็กอย่างเงี้ยเหมือนเก็บแล้วปิดกลุ่มอะไม่ยอมาออกมาขายจริงๆอะกูมี2 0 0พตัวหนึ่งที่เป็นลายเนี้ยแหละอาใช่แต่ถ้ากูได้ดูคอดิตัวนี้มึงใส่ได้นะเมื่อกี้ที่มึงบอกว่าผ้ามันแข็งใช่ปะเออกูรู้สึกว่าแบบจับแล้วผ้ามันแข็งคือป้ายเนี้ยสกินสตาร์เนี้ยเป็นสกินสตาร์ของแบบยุโรปสกินสตาร ยโใช่แล้วผ้าแบบนี้มันจะแข็งแต่ความดีของผ้าพวกนี้คืออะไรรู้ปะใส่แล้วมันจะทิ้งตัวคือมึงจะเห็นคนที่ใส่เสื้อแบบโอเวอร์ไซส์แล้วมันจะทิ้งทิ้งตัวมันจะสวยสว่ปะคือใส่แล้วมันก็จะจะนอนตลอดไม่อะไรเออมันจะนอนมันง่วงใช่มันจะทิ้งตัวแล้วกูจะทิ้งมึงแต่กูจะโดดพีพอสาระหน่อยแม่งก็ไปจิงจังเสร็จมึงก็ไปจิงโจ้เฮียบอกกูจะซีเรียสมึงก็กินซีเรียล พี่บาวมีสักต่อไหมบาวมุ่งหาตะขอไหมนะเอ้ยี้ยไม่ดูดูอย่างอื่นอยู่เลเี้ยนี่ก็มุ่งหาตะตลกตะหล่นคน140 140 yeah yeah 40 he gonna take it I'm I'm gonna take it yeah you gonna take it I never s a i d that you s a i d it I s a it okay wow 140 140 yeah just put the skunk records in the back yeah yeah เลี้ย a แน่ค่ะเทียบหลังกันข้างหลัง I can set aside กูไักเสื้อเชิ้ตขอบคุณฉันชอบใช่ชอบไหมอบฉันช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 อบฉอบฉันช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 อบฉัันชนชอบฉันนชอบฉันอบฉันชอบอบฉันชนชอบฉันชอบฉันชอบฉันชันชอบฉันชอบฉันชอบฉันอบฉันชอบฉัอบฉันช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 อนชอบฉันชอบฉันชอบฉันชอบันชอบอบฉันชบันชอน เดี๋ยวแล้วด hey, like ูด oh, I mean, well, really ูตรงแขนหน่อยดูตรงแขนแขนนี่ยังเดือดรู้ป่ะเนี่ยสัญลักษณ์อะไรไม่รู้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของวงวะโอ้ไม่รู้เรื่องที่อะไรเลยไอ้เฮียกูอย่างนร้กูฟังเพลงไงสักฟังร้องยังไงโอ้โหเนี่ยกูเลยแต่ที่เราดูว่ามือเบ็ดโคตรเฟียวส่งไปตายหมดอ่ะจะไม่ตายมึงไม่ต้องพูดอะไรสัตว์ไอ้ไม่ไม่ไม่กูฟังฟังเพลงแฮปปี้ของมันดีเพลงดิ๊กไปฟังลองไงไม่มันร้องไม่ได้กีต้ามันต้องมีกีต้ามันถึงจะได้กีต้าเล่นไง ดิ่งดิ่งดิ่งดิงอย่างงี้อย่างงี้ไม่เหมือนไม่เหมือนมึงเคยฟังมั้งหรอไม่เคยไงกลัวมึงรีบจ่ายตังค์แล้วไปเหอะแต่เราฝากแต่ตัวนี้ก่อนปีอะไรตัวนี้แค่สนใจปีสองพันอุ้ยสวยสัดอ่เร์ดไอจีเราฮะเออเดี๋ยวไปอยู่ในไอจีอยู่ในสตอรี่ได้หมดอ่ะจะสตอรี่จะรูปได้หมดทักมาแล้วกันไปฟังครับไปฟังถ้าถ้าไม่ซื้อเสื้อก็ไปฟังเพลงก็ได้เพลงดีไปดูมือเบสมือเบสเฟี้ยวอ๋อเปลาเฉียงว่ะหกศูนย์เปลาเฉียงเวียดนาม ต่อนนี้รีโปลปะหรือว่าไม่ไม่อันนี้60 60เลยเหรออืไม่มีแล้วไม่ค่อยแล้วทหารกูเต็มบ้านแล้วไอ้เงี้งยตอนนี้ท <laughs> หารเต็มบ้านเลยไม่มีวะ่ะเอาตัวนี้เก็บดีวยวไม่เอาโอเคนี <c oughs> ่งัดกล้องขึ้นมาใช่ป่ะไม่วะ <laughs> หนึ่งเ <laughs> จ<ย> <laughs> <laughs> อแค่นี้อ่ช <laughs> <ข>อชดนิค่า ไม่พอใจกูไอ้สัมนจะคุยอะไรเจอเพื่อนกูได้นะใส่เสื้อแล้วอ่ะจะเล่นกับเสื้อแล้วอ่ะไอ้ตอวนี้ไม่เอาคอนเทนต์ตลอดแล้วลองผ่านหัวใจความมุนวายต่างตาออกไปตอนกลานได้เก็บ์ฟูมาสองตัวมึงทำเป็นไม่อยากได้แบบใส่หน้าแต่งหน้าไหมตัวนี้โอ What do you want for this two two hundred two เนี่ย 200. Batman. I mean... 100 Keep the Can we do like one seven? No. No lower than 2. Because just... I mean I already dropped it 50 No, Oh, I see. What do you think? Okay, Okay, thank you. ขาแม่งเหนียวเขาแม่งรู้ว่าเราอยากได้บางคนอายการนั่งเทคเกตโอ้ยคือจะย้ายซ่อมอยู่เลยนี่ดูความเดี่ยวสีขาวได้ขาวแต่ตัวนี้โคตรสวยเลยตัวนี้สวยกว่าเป็นคนเดี่ยวเหมือนกันมั้งสุดเดี่ยวดิปลายฟุตอะเดี่ยวบนล่างเหรอเดี่ยวบนล่างเราก็เดี่ยวกับมึงด้วยเฮียอุ้ยอะไรอะคือวิดเพียอะไรวะะไวเอกสิทธิ์แล้วเหรอแม่งมเิด ติดมุกยังไงก็ไปเถื่อนเ้ยังืงอะมี่ของมาปล่อยป่า่ปล่อยได้เลยป่ะได้เลยสวัสดีครับ Thank you Thank you guys ขอบคุณเราได oui? ้อะไรจากร้านนี้ตัวนี้โคตรสวยเก้าเจ็ดใช่ไหมีเก้าเจ็ดดุนหลังแตะเข็มเดียวนะครับ ตัวนี้ดีกว่าเจอร์รี่กาเซียเจอร์รี่กาเซียคือใครอะครับ <c oughs> คนที่อยู่ในวงเรดฟูเดสเรดฟูเดสเปนเทจเหมือนกันตัวนี้เฮียรีไปหยอดตังค์ <Okay. S 2> แล้วไงกับเร o ฟูเดสตัวนั้นนะ่ะกลับไปนั่งคิดก,ก่อนมะเกือบมาเอายังไม่หมดแสนนึงเลยอ่ะ <c oughs> แต่เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าได้ปะแสนเนี่ย <c oughs> เท่าไหร่ไม่รู้อะนับหรือว่าเหลือเท่าไหร่อะไอ้สัตว์นับดิแม่งแปลกมากเลยทำไมปกติสองพันตัวเหรียญสามพันเหรียญอะถ้าจะช็อปจริงจริงตลาดมินเดียนอะหมดนะเว้ยเดี๋ยวนี้แม่งไม่ค่อยมีของเนี่ยเราก็ช็อประวังเหอะไอ้เหี้ยก็ไม่ได้เอาทุกตัวเท่าไหรนี่ไม่ระวังแล้วนี่หมดแล้วอ๋อหมดแล้วกูมีแค่นี้หายแล้วอะดูนะจากหนึ่งแสนบาทเราจะเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย อันนี้จะทิพให้เวทอหะอ่าใช่อุ๊ยขอบคุณนะเยียไม่ต้องเสิร์ฟสามบาทในไอศกรหายไปห้าสิบหายไปห้าสิบมึงจดผิดเปล่าห้าสิบเลยนะเพื่อนอีฮี้เริ่มงานแรกก็เหียเลยใอศัรีมตังหายเลยตังหายห้าสิบเยอะด้วยอีี้สองสามห้าศูนยเนี่ยแม่หายไปห้าสิบหรือว่าไม่ได้จดไม่ได้จดตัวไหนเอามาดูเอามาดูดี อ่านับเกตโฟว์สองตัวเกตฟู์สองตัวเช็คเอาดิบจิบเลยคิสกับเจอรี่เช็คอ๋อสกุปี้ดูเปล่าวะสกุปี้ดูเออใช่กูไม่ได้จดสกุปี้ดูไอสัตว์มึงยักยอกอะไรสัทไอสัตว์เด็กยอกขี่อะไรจะขาดคุณเงี่ยไรสัตว์นี่แม่สรุปสรุปเลยมึงสรุปเลยตอนนี้เป็นยังไงงบแสนหนึ่งตอนนี้เราเหลือเงินอีกเจ็ดหมื่นคือใช้ไปแค่สามหมื่นเองเหรอเออเหลือหกหมื่นประมาณหกหมื่นเหลือหกหมื่น ใช้ไปแค่ 40,000- สี่หมก่บตลาดนี้ใช่คือคนไม่ต้องไปดูแล้วเว้ยว่าเราได้ตัวไหนมาบ้างเพราะว่าถ่ายมาหมดแล้วอยู่ในคลิปสรุปหมดแล้วแล้วก็ถ้าใครอยากได้ของก็ติดตามบอลลิงเชิร์ตเราจะโพสตอรี่เราจะไม่โพสรูปนะแล้วก็กดบอกเอาเอาเลยแล้วโอนตังเลยเสียงเป็นไรอะเสียงดังเลยกคน มันมีคนให้ค้างเลยหรอ่แล้นั่นแหละเจอกันใหม่เดี๋ยวเราเอาให้หมดแสนเนี่ยแล้วเดี๋ยวไปดูว่าที่ไหนต่อไปดูอีพต่อไปไปดูอีพีต่อไปใช่ไปตลาดเดี๋ยวเราไปไล่เตรีกไเตร้